คำเตือน คลิปวิดีโอหรือเนื้อหาภายในเกมอาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพและหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมหรือเอาไปเป็นเยี่ยงอย่าง ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ ถ้าหากอ่านถึงตรงนี้แล้วและอายุถึงแล้ว อย่าลืมนั่งให้ห่างจากจอและเปิดไฟให้สว่างในการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ こんにちは สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสวยใสทุกคนนะครับ พบกับผม BS KP เรากลับมาอยู่กับเกม Ghost of Tsushima นะครับ ผมจะกลับมาเล่นให้มาจบสักทีเพราะว่าเอ่อมันค้างเติ่งไว้นานเป็นเดือนแล้วก็เป็นชาติเลยนะครับ ก็มันคือตอนสุดท้ายแล้วแหละ ก็เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้มันจบ แล้วก็จะได้ไปขึ้นเป็นเอ่ออาจจะเป็นเกมใหม่หรือว่าจะเป็นเกาะอิคิต่อนะ เพราะว่ามันมีเนื้อเรื่องที่มันเป็นเอ่อเนื้อเรื่องต่อนะก็เดี๋ยวผมจะไปต่อให้มันจบนะว่าจะเป็นอย่างไร แล้วก็ผมก็ลืมๆไปเหมือนกันแล้วก็มันเป็นไงก็เอ่อขออนุญาตให้ทุกคนรับชมให้มันจบพร้อมกันกับผมดีกว่า ไป มาท่านลุง
叔父上はまだか。
ท่านชิมุระไม่อยู่
船着き場で待とう。
รอที่ท่าเรือก็แล้วกัน โอเค เราจะมานั่งรอเอ่อท่านลุงนะครับ ก็ไม่อยู่นะครับ ไม่อยู่แหละปกติ ชิลจัดนั่งเล่นเพลงเฮ้ย เอาเปลี่ยนชุดให้กูเฉยเลย
ジン。
จิน
叔父上。
ท่านลุง
来ないかと疑った。
ข้าไม่มั่นใจเลยว่าเจ้าจะมาหรือไม่
お話があります。
ข้าอยากคุยกับท่าน
力を合わせれば蒙古の残党を打ち払い、
ถ้าเราร่วมมือกัน เราจะสามารถขับไล่พวกมองโกได้
島を取り戻せましょう。
และเริ่มบูรณะบ้านใด
お前の務めではない。
นั่นไม่ใช่หน้าที่ของเจ้า
酒井家は武士の身分を失った。
โชกุนมีคำสั่งยึดตระกูลซาไข่แล้ว
この日をもって
นับตั้งแต่วันนี้
お前は武士ではない。
เจ้าไม่ใช่ซามูไรอีกต่อไป
民のためこの身を尽くしました。
ข้าเสียสละทุกอย่างเพื่อผู้คนของพวกเรา
悔いはありません。
ข้ายินดีจะทำเช่นเดิม
新たな武家が本土から遣わされる。
ซามูไรกลุ่มใหม่จะย้ายมาแทนที่คนที่เราเสียไป
領地や屋敷も失われよう。
พวกเขาจะได้ครองคฤหาสน์และดินแดนของข้า
故郷に別れを告げて。
ข้าต้องไปบอกลาบ้าน
ついてまいれ。
มาขี่ม้ากับข้าหน่อย ก็โชกุนส่งมานะผมจำไม่ผิดนะ เรื่องราวของชิมุระก็ส่งมาเพื่อมากำจัดอ่าส่วนที่มันเหลือๆนะครับ ก็ไปไล่พวกเรานั่นแหละ เราจะไปขี่ม้ากัน ใช่ไหม ขี่ม้าขี่ม้า ผมจะเอ่ออ่านถ้ามันอยู่บนหลังมานะ
変わらず地頭を務めるのですか。
ขี้เกียจอ่านดีกว่า
さよう。本土の武士を鍛える任を授かったからな。
よかった。蒙古は日の本全土を奪うまで諦めません。
奴らとの戦にこの生涯を費やすつもりだ。この務めはお前と果たしたかった。父と子として。
それより後妻をめとって家族を作られては。
今さら何を申す。ぬかるみにはまったようだ。
そこもと、手を貸そう。
そんなめっそうもございません。
โอเคมันจะมีคนให้ช่วยนะครับ
遠慮いたすな。
一人では動かせんぞ。
ありがとうございます。見た目より泥が深くて。
大きい荷だな。行き先は？
มันจะเป็นชาวบ้าน
城岳へクロード様の税がいるので。
Random Event นั่นแหละ
税がおるのか。
ご存じない。近々大風を味方に海を渡り、元国を焼き尽くすそうです。
それは大層な話だ。
この荷はすべて食べ物です。せめてと思って。
まずは泥から出さねばな。
เราจะทำการเอ่อดันใช่ไหมเพราะว่ามันติดโคลนนะครับ อ้าวตัวบั๊กเฉยเลยอะไรวะ เอ้ย ติดลมอะไรเอาง่ายๆมันก็ติดลม
このご恩は忘れません。
ข้าขอบคุณท่านมากเลย
城岳までの道のりは長い。ぬかるみに気をつけよ。
อยู่ห่างจากโคลนเอาไว้
蒙古にもな。
そうします。
あやつの話を信じてはなりません。
今はよせ。ついてこい。
ไปไหนกัน มาผมแม่งไปเดินเล่นละ
税などおりません。
日ごとにお前の大義に民が集まっておる。将軍様は案じておいでだ。このわしもな。
それは無用の思案かと。
新しい武家が来たら、民は頭を垂れるのだろうか。クロードの名のもと背を向けるのだ。
さようなことはさせません。言って聞かせます。
お前が手本を見せたのだ。わしに背いたことで、民は主を裏切ることを学んでしまった。お前もいつの日か背を刺されるとは思わんのか。さあ、馬を降りろ。ここからは歩く。
御意のままに。
โอ้มันจะเป็นไอ้นี่ปะ ผมจำได้ว่าตอนนี้มันคือลานประลองอะคือเราต้องประลองกับลุงเหรอหรือไงอะ
我が一族の墓所。
สุสานประจำตระกูลข้า
酒井家の先祖七代がここに眠っておる。
ที่พักพิงสุดท้ายของตระกูลซาไคเจ็ดชั่วคน
お前の母もな。
รวมถึงมารดาของเจ้าด้วย
父上も。
และบิดาข้า
手を合わせてやらんとな。
ทำการคารวะกันเถิด โอ้ยากันยุงแม่งเหม็นชิบหายผมพูดไม่เต็มคอ <laughs> พูดเหมือนอยู่ในคอเลยตอนนี้ อ๋อสวยมากเลยนะมันคือสีแดงกับสีขาวปนกันอะมันคือดอก ไม่รู้ดิดอกอะไรอย่างแหละ
寂しくなります。
ข้าคิดถึงช่วงเวลานี้
そうだな。
ข้าเองก็เช่นกัน
お前は謀反人にな。
โชกุนตัดสินแล้วว่าเจ้าเป็นผู้ทรยศ
私を切れと。
และมีคำสั่งให้ท่านประหารชีวิตข้าเหรอ
クロードは罪人だ。
นักรบปีศาจเป็นพวกนอกกฎหมาย
武士に逆らうよう民をそそのかし、
สั่งสอนให้ผู้คนชาติเราแข็งข้อต่อผู้นำ
己を守るためです。
ข้ารู้จักป้องกันตัวเองต่างหาก
毒でか。
ด้วยยาพิษ
もうこの手に渡ったのだぞ。
ของกำนันที่มองโกมอบให้
あのままでは民を犬死にさせていました。
ก็ยัง อันนี้แหละ
誉れを捨てたな。
เจ้ามันไร้ซึ่งคุณธรรม
誉れが何だとおっしゃる。
ส่วนท่านเป็นเพียงทาสคุณธรรม ก็ไม่ลงรอยกันดีนั่นแหละเพราะว่ามัน เหตุผลมันต่างกันนะครับจินทำเพื่อทุกคนแต่
残念だ。
เจ้าเคยเป็นบุตรข้า ชิมุระทำเพื่อ ก็นั่นแหละเหมือนกันแหละ
志村の家を途絶えさせるわけにはいかん。新たな子を迎える。
คุณธรรมอะ ข้าต้องสร้างครอบครัวใหม่
この首を土産に。
โดยแลกกับหัวข้า
その首は
นับเป็นบทลงโทษ
我が戒めだ。
ที่ข้าต้องได้รับ
これで最後になるな。
วันสุดท้ายที่เราอยู่ด้วยกัน
いい日和だ。
ช่างงดงามยิ่งนัก
受け取れ。
ถึงเวลาแล้ว
最後の言葉を
จงเขียนคำสั่งเสีย
ここに記すがよい。
ของตระกูลซาไคซะ
承知しました。
และตระกูลชิมุระ อืมแบ่งสีกันได้ชัดเจนเลยอะ โห รำลึกถึงการสูญเสีย <coughs> มาเขียนให้กูไงวะ อืม ผมพยายามแต่งให้มันออกมาดีที่สุดนะ แบบ
我がシフト。
ไม่รู้สิ
わかるる縁と知ればこそ。今日を限りに消え果つるとは。
จะแต่งมั่วก็ได้ไหมไฮกุ เพราะว่ามันก็สวยนะ แต่ว่าผมอยากเลือกให้มันแต่งให้มันดีๆไง
父も母も見ておるぞ。
ท่านพ่อท่านแม่ของเจ้าจะอยู่กับเจ้าเสมอ
はい、叔父上。
ขอรับท่านลุง
鍛えてやる。
ข้าจะฝึกซ้อนเจ้าเอง
酒井家でも古今無類の武者へとな。
ให้เป็นนักรบที่แกร่งที่สุดของตระกูลซาไค
お前は我が子同然だ。
จะชุบเลี้ยงเจ้าเหมือนเป็นลูกในไส้
どうする？
พร้อมหรือยัง รถโคตรดัง
やります。
ข้าพร้อมแล้ว
死ぬわけにはいかない。
โอ้ ลืมไปมันมีท่าตวัดขึ้นด้วยนี่หว่าท่านี้
お前に傷つけられた家名は二度と戻らん。
โหตีโคตรแรงอะ
私を切れば傷は増す一方。死ぬわけにはいかない。
โอ้อุ้ยสามที่เลยเหรอ
私の過ちを正すおつもりか。
お前に恨みはない。これはわしへの戒めだ。
ว้าวตีกี่ทีวะเนี่ยเมื่อกี้ อ๋อผมลืมไปมันตีได้นี่หว่าถ้ามันชักดาบ อ้าวอะไรวะ อืมเข้ากลางอกไม่ใช่กลางท้องอะ
誉れある
จงให้เกียรติข้า
最後を遂げたい。
ด้วยความตายเยี่ยงนักรบ ไว้ชีวิต ข้าให้เกียรติคำขอตายขอเขาเอาแป๊บนึงนะผมจะฆ่าหรือจะให้ให้รอดชีวิตดีวะ อืม ไงดีวะคือมันมีผลต่อตอนตอนจบปะเพราะว่าคือถ้าถ้าเราไม่ฆ่าก็จะทรมานอะแต่ว่ามันจะเป็นการไม่ให้เกียรติของลุงชิมุระแต่ถ้าเราเดินจากไปมันจะเป็นการแบบเสื่อมเกียรติอะ เย็ดเป็ดเอาไงดีวะ
その名を語り継ぎましょう。
ข้าจะทำให้ท่านเป็นที่จดจำ
高き武者、
ในฐานะนักรบที่ยิ่งใหญ่
里き長、
ผู้นำที่ปราดเปรื่อง
我が父。
และบิดา
息子よ。
ขอบใจเจ้า
浄土で
จงตามหาข้า
待っておるぞ。
ในชาติหน้า
はい。
我ししてあれ。我らの大地取り戻せ。よみがえりし者よ、よみがえりし者。己が身はあなたのためにある。我が身真実となるはいつの日ぞ。我が身真実となるはいつの日ぞ。
ช้าชิบหายเลยเกียดดูละ <laughs> มันคือการกดส้นตีนคนดูอย่างหนึ่ง โอ้ เราอยู่ในไหนนี่ เราอยู่ใน
一族の墓所で拾ったもの、枯れてもなお
หุ้ยชุดสวยวะ
美しい。鍵縄ができるまで錯誤を繰り返したようだ。よく励んでくれたのであろう。ありがたい。
นี่อะไรระเบิดปะ น่าจะเป็นระเบิดนะผมว่าอุ้ย
いつの間に作ったのだろうな。ユナには借りができた。返せぬほど大きな借りが。賢治の秘蔵の酒。怪しいものだが、いずれ酒を酌み交わしたい。お前が生きておればな。酒を飲みながら語りたかった。最後まで忠義を尽くしてくれたな。ユナの小刀、刃は錆びている。壊れておらぬのが不思議だ。
อืม
あなたの息子になることをずっと夢に見ていた。いつか吹き方を習う約束だ。これで互いの無事を確かめられる。巴にはもう無用だ。求めるものは見つかったのだろうか。ここに酒井仁を弓取り石川貞信の弟子と認める。これで晴れて弟子入りだ。百合が母上のために植えた花だ。幾とせも世話をしてくれていたのだな。もうこの次は本土の武士。
อืม
追われる身となろうとはな。
ก็คือแหล่งกบดานจินนั่นแหละ จินมันกบดาน เอ้ย หรือว่าจินคือมันมันนอนหลับแล้วมันนึกถึงเรื่องเก่าๆวะถ้าจะใช่ปะนี่อะไร
この家紋を見て育ってきたのだがな。政子殿は一族も思い出も失った。あの方が生きている限り、俺も生きねば。
อ้าวแล้วดาบผมแม่งมาไหนวะอ้าวมีเลือดด้วย วะไอ้เชี่ยมีเลือดด้วย
連綿と続く一族の家紋。俺の代で絶やすわけにはいかん。叔父上、いつか会いましょう。
หมดแล้วนะเดี๋ยวผมดูรอบดิว่ายังไม่ได้กดสำรวจตรงไหนไหม อ้าว อ้าวกูยังไม่ได้กดสำรวจเลยเอ้ยออกไปไหนอะ
ジン。
จิน
いい隠れ家だね。
ข้าชอบบ้านใหม่เจ้านะ
あんたに合ってる。
เข้ากับเจ้าดี
受け入れねばな。今や酒井家は滅び、俺は罪人となった。
志村様のこと聞いた。
ข้าจะกลายเป็นคนทรยศชาติ
辛かったろう。
いや、なすべきをしたまで。
とにかく生きててよかったよ。
อ๋อจินมันมากบดานเพราะว่าพวกซามูไรมันมาไล่ปะมันมาไล่แบบ
ハーンを殺して蒙古軍には長がいなくなった。
โชกุนส่งมานั่นแหละ
これで本土は安心だ。
だが兵は残っておる。島から出られぬ以上、土地を奪おうとさらに気負っているはずだ。
戦は終わってないんだね。忘れないで。あんたが対馬を守れ。
忘れるわけがない。
そうだね。これからは二手に分かれようか。
蒙古を退けるのも手早く済むだろうからな。
また会おう。それまで達者で。
ああ、達者でな。
ที่หลบภัยรุ่งอรุณ ผมต้องไปไหนหรือเปล่า ก็แต่บ้านใหม่จินมันในนี่เลยหรือเปล่า เริ่มเกมใหม่แล้วปลดล็อกแล้ว อ๋อโอเค New Game Plus นะครับ โหอะไรวะเนี่ย คืออะไรอ่ะอ๋อนี่ไงนี่นี่อันนี้คือเอ่อ อันนี้คือไปเป็นเกาะอิคินะครับมันคือสิ่งที่เป็น spin-off ไม่ใช่ spin-off มันเป็นเรื่องเสริมนะครับก็ไปเล่นได้อืมเดี๋ยวผมจะไปเล่นนะเพราะว่า เดี๋ยวค่อยไปเล่นแหละในใน part ทำ part ในแยกของไออิคิอีกทีนะครับก็เดี๋ยวไว้ไปดูกันว่ามันเป็นไง อืม บ้านกูอยู่ไหนวะเนี่ยบ้านผมอยู่ที่ เออไม่รู้เหมือนกันอยู่แถวแถวป่าชายเลนหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่บ้านจินมันดู พังดีนะครับ เท่ดีเหมือนกัน มาดูซิว่ามีอะไรให้ทำไหม บันทึก นักรบปีศาจ โอเคก็ไม่น่ามีอะไรแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงตอนจบนะในส่วนของเนื้อเรื่องหลักนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นเนื้อเรื่องในเกาะอิคิต่อนะว่าจะเป็นอย่างไรก็ รอติดตามชมได้ในเนื้อเรื่องในส่วนของเกาะอิคินะว่ามันจะยาวไหมหรือว่าจะมีอะไรให้น่าตื่นเต้นมากกว่านี้ก็ แล้วเจอกันในส่วนของเนื้อเรื่องฝั่งของอิคิไอแลนด์นะว่าจะเป็นอะไรก็ แล้วเจอกันในตอนนั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายบ๊ายบาย